อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชานะฮูไวยากรณ์กันนะคะ หัวข้อนะคะก็คืออัลมัรฟูอาตนะคะเป็นชนิดที่สี่ของอัลมัรฟูอาตเป็นคำนามต่างๆนะคะที่ว่ายะรอฟอยู่ในสภาพรอฟ อ่าหัวข้อนะคะก็คืออัลอัฟอาลุนนาซิคอหรือว่าที่เราจะเรียกว่ากานะวะอะคอวาตุฮา นั่นเองนะคะเป็นคำนามที่ว่า ไอ้มาอัฟค่ะมาอัฟค่ะอัลอัฟอานนะคะคำกริยานาซิคอ เหมือนนากิซอค่ะเหมือนแบบไม่สมบูรณ์อ่านั่นเองเขาบอกว่ากานะวะอะคอวาตุฮากานะและพี่น้องของมันนะคะพี่น้องของมันเนี่ยทำหน้าที่เป็นมุบตะดาและก็คอบัต นะคะมันจะทำหน้าที่เป็นมุบตะดาและคอบัต แล้วมันก็จะทำให้ไอตัวมุบตะดาเนี่ย เป็นรอฟนะคะอยู่ในสภาพรอฟคือใส่สระดอมมะนั่นเองแล้วก็จะทำให้ตัวที่ว่าเป็นคอบัตเนี่ยอยู่ในสภาพนัสนะคะก็คืออาลามัตอัสอัซอนก็คือเป็นสระฟัตฮะ นะคะแล้วก็ก็บอกว่ากานะวะอัควาตุฮานะคะกานะและพี่น้องต่างๆของเขาเนี่ยมีทั้งหมดแปดชนิดด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูชนิดแรกกันดีกว่านะคะชนิดแรกนะคะก็คือคำว่ากานะนะคะกานะเลย นะคะกานะเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยนะคะว่า เป็นอยู่คือเคยนั่นเองอ่ะเช่นตัวอย่างนะคะประโยคตัวนี้ อัลบุสตานูจามีลุนสวนนั้นสวยเห็นไหมคะไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นประโยคที่ว่าเป็นมุบตะดาแล้วก็คอบัตใช่ไหมคะแต่เมื่อ เนี่ยเขาบอกว่ากาน่าเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นมุกาน่าเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นมุบตะดาและคอบัตนะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเราใส่กาน่าเข้าไปหน้าประโยคนะคะเนี่ยตอนนี้เราใส่กาน่าเข้าไปหน้าประโยคแล้วแล้วก็จะเขียนว่ากานัลบุสตานูเห็นไหมคะทำให้มุบตะดาอยู่ในสภาพรอฟตัวนี้นะคะก็รอฟอยู่เห็นไหมคะว่าเป็นเป็นสระดอมมะ แล้วก็ทำให้คอบัตเนี่ยอยู่ในสภาพนัสเห็นไหมคะคำว่าจะมีลุมเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นใส่สระฟัตฮะเห็นไหมคะใส่ฟัตฮะไต ก็เป็นกานัลบุสตานูจามีลันเฮ้ยสวนนั้นนะสวยสวนที่อยู่ตอนนี้คือสวยนะไอ้สวนนั้นนะคือเป็นสวนที่สวย นั่นเองนะคะเวลาเราจะแปลความหมาย อ่ะต่อมานะคะ ถ้าถ้าเป็นเพศหญิงล่ะอ่ะถ้าเป็นคำที่เป็นเพศหญิงนะคะเราก็จะ เพิ่มตาตะนิสนะคะเป็นตาที่บ่งชี้ถึงเพศหญิงเข้าไป นะคะอ่ะตัวอย่างนะคะเช่นกานัตฟาติมาตูจามีลันเห็นไหมคะ เนี่ยตัวนี้ใส่สระดอมมานะแล้วก็ตัวนี้ใส่สระฟัตฮะตัวนี้อยู่ในสภาพรอฟแล้วก็ตัวนี้อยู่ในสภาพนัสถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าฟาติมานั่นน่ะเคยสวยนะอะไรแบบนี้ค่ะ เคยสวยด้วยนะคะ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคำที่สองเป็นพี่น้องที่สอง อ่าพี่น้องของกาน่าแต่ว่า พี่น้องของกาน่าตัวนี้นะคะก็คือคำว่าซอรอซอรอนะคะแปลว่ากลายเป็น อ่าตัวอย่างนะคะเช่นประโยคที่เป็นมุบตะดากับคอบัตนะคะก็คืออัดดากีกูคุบซุน ไอ้แป้งนี่ก็คือเป็นขนมปังใช่ไหมคะ เมื่อเราจะใส่พี่น้องของกาน่าเข้าไปอ่ะเพิ่มซอรอเข้าไปหน้าคำจะทำให้ตัวมุบตะดาเนี่ยกลายเป็นอยู่ในสภาพรอฟและจะทำให้คอบัตเนี่ยอยู่ในสภาพนัสเห็นไหมคะ เช่นซอรอตดากีกูคุบจันแป้งเนี่ยได้กลายเป็นขนมปัง อ่าแป้งเนี่ยได้กลายเป็นขนมปัง นั่นเองค่ะ ก็สำหรับ วันนี้นะคะก็ยกสองประโยคนะคะสองเขาเรียกอะไรนะคะสองคำนะคะก่อนละกัน เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะคะ อ่า จำไว้นะคะว่ากาน่าและพี่น้องของมันเนี่ยทำหน้าที่เป็นมุบตะดาและคอบัตแล้วก็มุบตะดาเนี่ยจะอยู่ในสภาพรอฟแล้วก็คอบัตเนี่ยจะอยู่ในสภาพนัสนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์